สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาภาภรณ์ สัญญากาย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม PhotoScape กันนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว ก็จะได้ไฟล์มา เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์ของ PhotoScape ค่ะ หลังจากนั้น Engage in Shell รอโปรแกรมรันสักครู่ แล้วก็ Finish ค่ะ ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็จะเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของตัว PhotoScape นะคะ แต่นี่เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หน้าตาของ PhotoScape ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว ค่ะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพบกับหน้านี้ เมื่อเปิดขึ้นมาเราก็จะพบกับหน้าหลักนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวเมนูวงกลมนี้นะคะ เป็นเมนูหลักที่ใช้เรียกการทำงานของโปรแกรมนะคะ ซึ่งถูกเรียงไว้ในลักษณะของวงกลมค่ะ ส่วนแสดงภาพก็คือส่วนนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภาพจะเปลี่ยนได้ แล้วก็ดึงภาพมา random มาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ส่วนเมนูข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมนูการตั้งค่าค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันค่ะ ก็ขออธิบายส่วนจากแสดงภาพก่อนเลยนะคะ ส่วนแสดงภาพจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งภาพที่แสดงจะถูก random มาจากเว็บไซต์ของ PhotoScape ค่ะ หากรูปภาพที่เราแสดงขึ้นมานี้นะคะ เราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยกดปุ่มที่ปุ่ม Refresh นี่นะคะ ในกรณีที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็จะสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ในกรณีนี้เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีรูป เราก็สามารถปิดได้นะคะ ในครั้งต่อๆไปที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา ภาพก็จะดึงจากโปรแกรมของก็จะดึงจากเว็บไซต์ของ PhotoScape ขึ้นมานะคะ ในกรณีที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของเมนูการตั้งค่ากันนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านล่างของตัวเมนูวงกลมค่ะ โปรแกรมตัวแรกเลยก็คือภาษาค่ะ ภาษาที่ใช้ก็คือมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนที่2นะคะก็เป็นตัวเลือกค่ะ ตัวโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากมายค่ะ การตั้งค่าก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 5 ค่ะ 5 ตัวเลือกเท่านั้น ส่วนแรกเลยคือดับเบิลคลิกภาพ ตัวอย่างเพื่อดูเต็มจอนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราติ๊กไว้นะคะ คำสั่งนี้ก็จะเป็นกรณีของการส่วนของแสดงภาพค่ะ นี่นะคะ เรามาดูที่โฟลเดอร์รูปนะคะ ถ้าเราไปดับเบิลคลิกที่รูปไหนนะคะ ก็จะเป็นการแสดงรูปภาพของเต็มหน้าจอค่ะ หากเราตั้งค่าไว้ในกรณีที่เราติ๊กไว้นะคะ ถ้าเราเอาติ๊กถูกออก เมื่อเราดับเบิลคลิกที่ภาพนะคะ ก็จะกลายเป็นการแก้ไขภาพค่ะ กรณีที่2นะคะ ใช้การย่อขยาย อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่ย่อขยายของภาพค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่หรอกนะคะ ส่วนที่3ค่ะ ใช้หน้าต่างพื้นฐานสำหรับเพิ่มรูปภาพค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้อยู่ในการแก้ไขภาพค่ะ ก็เราจะเพิ่มวัตถุนะคะ เข้าไปได้ค่ะ ปกติแล้วถ้าเราจะเพิ่มรูปภาพเราก็จะเป็นหน้าต่างที่เราเห็นนี่นะคะ แต่ถ้าเราติ๊กถูกออก ก็จะกลับมาเพิ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อยู่ที่เรานะคะจะตั้งค่าแบบไหน แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่เมนูวงกลมนะคะ เรียกเลยได้ว่าเป็นศูนย์รวมของ PhotoScape ก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ ตัวของ PhotoScape นะคะ ก็จะมีแท็บอยู่ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีเมนูแสดงภาพ แก้ไขภาพ แก้ไขภาพเป็นกลุ่ม จัดหน้ารวมภาพ ภาพเคลื่อนไหว พิมพ์ภาพ การช่วยเหลือนะคะ ตั้งแต่แสดงภาพจนถึงพิมพ์ภาพนะคะ ก็จะมีอยู่ในที่เมนูวงกลมนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันค่ะ ส่วนการช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ถ้าคลิกไปก็จะเข้าเว็บไซต์ค่ะ ค่ะ ทีนี้คะ เราก็มารู้จักกับ ฟังก์ชันของโปรแกรม PhotoScape นะคะ เริ่มจากแสดงภาพค่ะ แสดงภาพก็จะเป็นเปิดภาพให้ดูทั่วไปนะคะ หรือว่าเปิดเป็นแบบสไลด์ก็ได้นะคะ ส่วนที่2ก็คือแก้ไขภาพค่ะ คือปรับความเข้ม แก้ไขภาพ ปรับให้ภาพมีความคมชัดขึ้น เพิ่มแสง เพิ่มวัตถุนะคะ หรือจะตัดภาพ ใส่ข้อความ ใส่กล่องคำพูด ใส่กรอบค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแก้ไขภาพเป็นกลุ่มค่ะ การแก้ไขภาพเป็นกลุ่มนะคะ เราก็จะสามารถลากภาพเข้ามา หลายๆภาพนะคะ แล้วก็แก้ไขทีเดียว สามารถใส่กรอบได้ค่ะ ก็มีฟิลเตอร์เหมือนกันนะคะ เพิ่มความเข้มเปรียบ เพิ่มความคมชัด ปรับค่าเพิ่มความเข้ม การลดสี ความมืด เพิ่มแสงวัตถุ ก็มีการใส่ขอบนะคะ เปลี่ยนเป็นสี เปอร์ ซีเปีย ความผ้ามัว เพิ่มความสว่าง ไล่ระดับสีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการจัดหน้าค่ะ การจัดหน้านะคะ ตัวโปรแกรมจะมีเทมเพลตให้เรา คืออยู่ด้านขวามือนี้นะคะ ให้เราเลือกว่าจะเอาเทมเพลตแบบไหน ถ้าเราเลือกได้แล้ว เราก็เลย ลากรูปมาวางเลย ก็จะใช้งานง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นการจัดเรียงรูปภาพ เซฟเพื่อไปใช้ใน Facebook หรือว่าที่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นสีนะคะข้างหลัง กรอบ เพิ่มกรอบนะคะ ในแต่ละรูปค่ะ ถ้าเราคลิกไป ในรูปนั้นแล้วเราก็สามารถใส่กรอบได้ค่ะ ก็กดตกลงนะคะ ถ้าเราต้องการ กรอบแบบไหน เสร็จแล้วเราก็สามารถบันทึกได้นะคะ แล้วก็ไปใช้ในกับFacebook หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการนำไปใช้งานค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการรวมภาพค่ะ เราก็จะเลือกภาพมาวาง ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แบบนะคะ คือต่อแบบด้านข้าง ต่อแบบเป็นตาราง และก็ต่อแบบด้านล่างค่ะ เราก็สามารถปรับแต่งได้ ปรับขนาดได้นะคะ อยู่ทางด้านขวานะคะ ก็เหมือนกับการจัดหน้าค่ะ มีเส้นขอบ มีช่วงของภาพ มีความโค้งของภาพ มีใส่สีกรอบนะคะ แล้วก็ใส่กรอบค่ะ ตามเราต้องการเลยค่ะ ตามที่เราต้องการ แล้วเราก็บันทึกสามารถเอาไปใช้ กับ Facebook หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือภาพเคลื่อนไหวค่ะ เราก็สามารถ ลากรูปมาเหมือนเดิม ให้มันกระพริบแบบนี้ ที่เมื่อก่อนเราทำกันแล้วก็เอาไปใส่ใน ไฮไฟนะคะ ที่จะเป็น เปลี่ยนเป็น dot ของ HTML เพื่อเอาไปลงในโค้ดของ Hi5 อะค่ะ เราก็แก้ไขเอฟเฟกต์ได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ก็มีเลื่อนออกทางข้าง ตามเราต้องการเลยนะคะ ว่าเราจะต้องการแบบไหน เปลี่ยนเป็นสีพื้นหลัง เปลี่ยนเป็นสีดำ ให้เราต้องการให้เปลี่ยนแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้จากการแก้ไขเอฟเฟกต์นะคะ แก้ไขเวลาก็คือความเร็ว เราจะเอาความเร็วขนาดไหน ช้าขนาดไหนนะคะ ขนาดของภาพเราก็สามารถปรับได้นะคะ ให้เป็นขนาดใหญ่สุดหรือว่า ขนาดภาพแรก ขนาดเท่ากับภาพแรกนะคะ แล้วก็เล็กสุดตามที่เรากำหนดเลยค่ะ หรือจะกำหนดขนาดเองได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของพิมพ์ภาพนะคะ เราก็สามารถ เลือกรูปมาวางได้ตามที่เราต้องการว่าเราจะต้องการแบบไหนนะคะ แนวตั้งแนวนอน ขนาดเท่าไหร่เราก็สามารถปรับได้ค่ะ เราก็จะเลือกภาพมาวางนะคะ ว่าเราต้องการเป็นแนวตั้ง เราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาขนาดไหน แล้วก็สามารถบันทึกแล้วก็ ไปสั่งพิมพ์ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถ ใส่เส้นขอบได้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีไล่ระดับสี ใส่สีได้เหมือนเดิมค่ะ เป็นภาพเป็นสีซีเปียอย่างนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันอื่นๆที่ไม่ได้มีอยู่ในแท็บด้านบนนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ถึงไหนกันละ อ๋อ พิมพ์ภาพค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันแบ่งภาพนะคะ ก็จะเป็นการนำภาพรูปภาพใหญ่ๆมาแปลงเป็นไฟล์ภาพเล็กๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ เราก็จะสามารถแบ่งได้ว่าอยากให้ต้องการเป็นกี่คอลัมน์กี่แถวนะคะ การถ่ายภาพหน้าจอก็คือการจับภาพหน้าจอนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราจับภาพแล้วโปรแกรมก็จะ นำภาพไปที่แก้ไขภาพนะคะ ให้เราเซฟหรือแก้ไขภาพตามที่เราต้องการได้ค่ะ การเลือกสีนะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ให้เราใช้ในการดูโค้ดสีต่างๆนะคะ ของรูปภาพบนหน้าจอค่ะ อย่างเช่นจากในตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นโค้ดสีต่างๆนะคะ เราสามารถบันทึกโค้ดสีไว้ได้ 3 โค้ดล่าสุดนะคะนี่ค่ะ อาจจะมีนำไปใช้ใน การแก้ไขภาพตกแต่งภาพนะคะ การ แปลงไฟล์นะคะ เราก็สามารถ นำภาพจากกล้องดิจิตอลมาแปลงไฟล์ให้มาเป็น .jpg นะคะ ให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมอะค่ะ การเปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ การกรณีที่เรามี รูปในไฟล์เยอะๆนะคะ เราก็ ชื่อที่มันจะยาวๆมาก ตัวหนังสือตัวเลขปนกันอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถ เอามาเปลี่ยนเรียงให้เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ เราสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้ค่ะ การเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เป็นแบบเป็นระเบียบนะคะ และสุดท้ายนะคะ การพิมพ์หน้ากระดาษค่ะ การพิมพ์หน้ากระดาษก็คือ ตัวโปรแกรมจะมีเทมเพลต หน้ากระดาษที่เป็นสมุดนะคะ ที่เราเรียนกันนะคะ เวลาปริ้นออกมาก็จะมีเส้นบรรทัดให้เราจดบันทึกอะไรได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะมีเส้นตาราง ตารางจุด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 แต่ไม่มีเส้นนะคะ ต่อไปก็เหมือนตารางปฏิทินนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับเทมเพลตสำเร็จรูปนะคะ ปริ้นออกมาก็จะเป็นกระดาษในแบบที่เราต้องการสามารถใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใน การเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม PhotoScape นะคะ ก็ วันนี้ก็ ขอจบการ สอนโปรแกรม PhotoScape ไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ไว้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ